หาลูกข้อยก่อน ลูกข้อยไปไส นำโชค ฮัลโหล ทำอะไรคะ จับผีเสื้อเหรอ ทำอะไรคะ หืม หนูชอบเล่นหลังบ้าน หนูชอบอยู่หลังบ้านเหรอคะ วิ่งไล่จับผีเสื้อ มื้อวานก็ได้อิหยังก่อน ขี้กะปอมน้อย มื้อนั้นก็ได้หนู หนูตัวใหญ่กว่าเจ้าของอีกก็กัดเขา จะพามาดูสวนผัก แปลงผักน้อยๆของข้อย นี่ ผักบุ้งเดะนี่ ผักบุ้ง ปลูกผักบุ้ง นำโชค มาเก็บผักซอยแม่เร็ว เก็บผัก เก็บผัก ปลูกเอง โอ้ย แมวก็ได้ แมวก็นำก้นต่อยต่อย โอ้ ได้กำหนึ่งอยู่เดะ ได้พอได้ ได้ผัดอยู่เดะ เนาะ พอได้ผัดกินอยู่เดะ ลูกข้อยก็ได้ นำก้นต่อยต่อย นะ ได้กำหนึ่งพู้นน่ะ ผักมีแต่ผักเดะนี่ ย่างเข้ามาต้องระวังสิเหยียบผักเจ้าของ แฮ่งตัดแฮ่งแตก อาบน้ำให้มื้อเช้านี้ โอ้ย สกปรก จักแม่นมักสกปรก อาบน้ำให้อาทิตย์ละสองสามเทื่อพู้น มักเกียกมักกลิ้งขี้ดิน ลางมื้อก็ไปอยู่ อั่น ใต้เตาแก๊ส ขนเลยสิไหม้ เพิ่นมักมาเล่นหลังบ้านเดะนี่ หากินหญ้า กินหญ้าแล้วก็ไล่ อั่น ผีเสื้อบัดนี้ ไล่นั่นไล่นี่ไปเรื่อย มื้อวานได้ขี้กะปอม จักแม่นบ่ย้านหยัง หือ แมวนักล่า นำโชค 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 มาเด้อแม่ไปแล้วเด้อ ไปแล้วเด้อ ไปแล้วเด้อ